เลยครับผมที่จัดงานดีๆแบบนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับที่ร่วมโหวตตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายเลยแล้วก็โหวตกันหนักมากๆแบบโหวตเช้ายันค่ำแล้วก็ยังมีการแบบ การสอนวิธีการโหวตอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆเลยครับอยากจะบอกว่า รางวัลนี้ก็เป็นของทุกคนจริงๆใช่ถ้าเกิดไม่มีทุกคนก็คือไม่มีรางวัลนี้แน่นอน
ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าเขาไปโหวตกันหนักไหม
จริงนี่คือแบบไอ้ตอนแรกอะผมแบบ คือตอนที่รู้ว่าเราได้เข้าชิงอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ดีใจแล้วใช่ไหมครับแต่พอตอนเห็นทุกคนโหวตกันก็คือแบบเออก็ดีใจมากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าไปแบบว่าดูด้วยใช่ไหมคะว่าเขาแบบว่าเฮ้ยจะต้องโหวตกันยังไงมีวิธีการอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมใช่แบบคือต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่าสอนวิธีการโหวตด้วยซึ่งตัวผมเองไอ้ตอนแรกผมยังไม่รู้วิธีการโหวตเลยครับต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณรางวัลของ
อ่า
TikTok ด้วยครับ Celebrity of the Year ก็สัญญาเลยว่า จะทำคอนเทนต์ให้มากขึ้น
อ่า
จะแบบมันคือมันเติมไฟให้เรามากๆเลยอะครับใช่
เราส่วนใหญ่เราทำคอนเทนต์ประเภทอะไรยังไงบ้างคะ
คือมันแล้วแต่ความชอบเลยครับคือใน TikTok ซะส่วนใหญ่มันจะเป็นความชอบส่วนตัวของเจมส์เลยอะไรเงี้ยแบบคือถ้าเราชอบเต้นเพลงไหนเราก็เต้นเราชอบร้องเพลงไหนเราก็ร้องหรือว่าชอบทำคอนเทนต์ไหนเราก็ทำเลยแบบไม่มีตายตัวว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่เราก็คือต้องแบบไถ TikTok ตลอดเลยไหมเอ่ย
คือด้วยส่วนตัวผมรู้สึกว่าตอนที่ผมว่างอะผมก็ชอบถ่ายดูเพราะว่ามันทำให้เราแบบได้เห็นแบบหลายๆอย่างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเทรนด์การแต่งหน้าเทรนด์การเต้นการร้องเพลงหรือว่าคือพูดตามตรงเลยว่าแบบ TikTok เนี่ยครับผมเป็นแพลตฟอร์มที่ให้ประโยชน์มากๆถ้าเราเสพเป็นนะเพราะว่าแบบเออเราก็ต้องแบบคอยดูด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
มีคอนเทนต์ไหนที่แบบว่าเป็นคอนเทนต์ยอดฮิตของเรานะคะ
คอนเทนต์ยอดฮิตของเจมส์อะครับที่เจมส์ชอบใช่ไหมครับถ้าเจมส์ชอบส่วนใหญ่เจมส์ก็จะชอบเป็นแบบเป็นเต้น
อ่า
เต้นด้วยหรือ
ก็เลยจะเป็นต้องเป็น TikTok
อ๋อใช่ครับแบบก็จะชอบดูคลิปเต้นชอบดูคลิปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วอย่างของเจมเองนะคะเจมอันไหนที่เป็นว่าคอนเทนต์ยอดฮิตของ TikTok ที่เจมทำมาแล้วโหยอดวิวพุ่งมาก
น่าจะเป็นการเต้นเพราะว่าแบบหลายๆคนแบบชอบแบบเห็นเวลาเจมส์เต้นอะไรเงี้ยผมเต้นแบบเต้นฟรีสไตล์หรือว่าเต้นตาม mood เราอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แสดงว่าเดี๋ยวกลับไปหลังจากได้รางวัลนี้แล้วเราจะต้องเต้นทุกวันเลยไหมเอาเลยไหม
โอ้จริงจริง ฮะตั้งเพลงเหรอ แบบจริงๆ
เตรียมยังเตรียมยัง
จริงๆก็นั่นแหละครับจริงๆก็มีอัดคลิปไว้อยู่แล้วจริงๆเอ้าจบละจบแล้วเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาแล้วไหมเพลงนี้ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วนะ
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็ประมาณนั้น
อ่ะปิดท้ายอีกทีหนึงแล้วกันฝากขอบคุณแฟนๆแล้วก็ฝาก งานของเราด้วยค่ะ
ครับผมก็
ใน TikTok ด้วยนะ
โอเคได้ครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนและ support ผมตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะครับ อยากจะบอกว่ารางวัลนี้เป็นของทุกคนจริง ๆ เลยคือ ถ้าเผื่อไม่มีทุกคนจะไม่ได้รางวัลนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทาง TikTok Thailand ด้วยนะครับผมที่ ทำแพลตฟอร์มที่สร้างสรรค์แบบนี้ ให้คนทุกๆคนสามารถโชว์ความแบบโชว์ความสามารถแสดงฝีมือได้ครับผมแล้วก็อย่างอื่นเลยก็ขอฝากติดตาม TikTok ของเจมส์ด้วยนะครับผม james.spmk ครับขอบคุณครับ
เจมส์รับมีอัปเดตผลงานอื่นของเราด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผมก็อัปเดตผลงานตอนนี้ก็มีเรื่องพี่เจตคนกลางครับผมที่กำลังจะ on air วันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ต่อไปก็คือเรื่อง Zomvivor ครับผมใช่ อยากจะบอกเลยว่าทั้งสองเรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ
พูดถึงปีใหม่เนาะ
อ๋อปีใหม่ ได้ครับก็ขออวยพรปีใหม่ทุกคนนะครับ
ไม่ งานของดูมันดีใช่ป่ะ
อ๋องานปีใหม่อ๋อ DMD Land เหรอครับ มันสามารถไม่ได้ใช่ไหม งาน DMD Land สามารถได้ไหมโอเคจบ ยังไม่ โอเคครับผมก็ โอเค cut ก่อนโอเค โอเคครับก็เดี๋ยวช่วงปีใหม่ก็อยากจะบอกว่าทางดูมันดิก็มีโปรเจกต์อีกเยอะมากเลยครับผมที่จะให้ทุกคนได้ติดตามกันครับใช่แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับผมยังพูดไม่ได้
Hi, this is Joe from BTS.
ครับผม ขอบคุณครับ
I would like to thank you for making my song Seven the best international song.
ได้ครับ ดูอะไร